ทำไมนิวคาสเซิลและซันเดอร์แลนด์ถึงเกลียดกัน เรื่องราวของความเกลียดชังทั้งสองทีมนี้ไม่ได้เริ่มจากฟุตบอล แต่ต้องย้อนกลับไปสมัยสงครามกลางเมืองอังกฤษที่ทางเมืองนิวคาสเซิลเลือกฝั่งกษัตริย์ ส่วนเมืองซันเดอร์แลนด์ไปอยู่ฝั่งปฏิวัติ และตั้งแต่นั้นมา เวลามีเรื่องการเมืองใหญ่ ๆ ในอังกฤษสองเมืองนี้มักจะไปอยู่กันคนละข้าง ด้วยความคิดคนละทาง อุดมการณ์คนละแบบ และเมื่อเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรม ทั้งสองเมืองกลายเป็นเมืองท่าและเมืองอุตสาหกรรมเหมือนกัน แย่งกันทุกอย่าง ทั้งงาน ทั้งเงิน ทั้งอิทธิพลในภูมิภาค ต่างฝ่ายต่างเชื่อว่าเมืองของตัวเองต่างหากที่เป็นตัวแทนจริง ๆ ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือในอังกฤษ แล้วพอมีฟุตบอลเข้ามา ความเกลียดชังที่มันฝังรากลึกตั้งแต่อดีตก็ได้ปะทุขึ้นบนสนามหญ้า การเจอกันระหว่างซันเดอร์แลนด์กับนิวคาสเซิลไม่ใช่แค่เกม 90 นาที แต่นี่คือความขัดแย้งข้ามยุคข้ามสมัย เลยไม่แปลกที่ศึกนี้จะเต็มไปด้วยอารมณ์เดือด แฟนบอลปะทะกัน ตีกันตลอดเกม จนถึงขั้นจลาจลหลังจบเกม จนตำรวจอังกฤษต้องจัดให้เป็นหนึ่งในแมตช์ที่เสี่ยงที่สุดตลอดเวลา กับไทน์แวร์ดาร์บี้